สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็สิมาเว้าข่าวอีกคือเก่าล่ะจ้ะเป็นนายทหาร อดีตนายทหารไอเป็นนายทหารเลยค่ะ แต่ก่อนเคยอยู่ในชุดปราบปราม เอ่อปราบปรามยาเสพติด เคยมีผลงานในการจับกลุ่มยาเสพติดมากมาย แต่เดี๋ยวนี้หันมาเฮ็ดผิดเอง เออ โดยมีการส่ง ต้องการส่งไปที่จังหวัดตราด อ่า ผ่านจุดตรวจของตำรวจ ได้แสดงพิรุธ โดยการบอกว่าเจ้านายส่งให้ไปประชุม และเขามีการตรวจสอบมันไม่ได้ประชุม คุณแสดงพิรุธแล้วเขาก็เลยให้ลงรถ แล้วก็นั่นแหละอย่างที่เห็นเลย ยาบ้าสองแสนหกหมื่นเม็ด เบิ่งติล่ะ อันนี้เป็นคนในเครื่องแบบเองใส่เครื่องแบบเต็มรูปแบบในการไปส่งยาบ้า เออ สังคมมันแปลกประหลาดไปหมดแล้วล่ะพี่น้อง ขนาดสมัยแต่ก่อนเคยเฮ็ดงานอยู่ในกองปราบปราม ทุกวันนี้กลายเป็นผู้ส่งเอง เออ อยู่สิความหยามใจ ความย่ามใจ ขนบ่แม่นน้อยๆเด้ ขนหลายอยู่เต็มกระบะแคปหลังเลย เปิดออกมาสองถุงใหญ่พี่น้อง น่าตกใจอย่างรุนแรง เห็นแล้วก็โอ้ย ขนาดเขาเป็นฮอดนายทหารเขายังมานั่งเฮ็ดละตาสีตาสาล่ะ แล้วป้าที่ไปขายอ่ากินต่อหัวอีกล่ะ โอ้ย สังคมเสื่อมโทรมแฮงพี่น้อง บัดนี้ก็มียาบ้า มีกฎหมายเอื้อนิดนึงในห้าเม็ด สนุกสุขสำบายเลย เออ สนุกสุขสำบายเลย คนขังก็ขังซุมื้อซุเว็น เออ พวกเฮาคนธรรมดานี่ก็ต้องมานั่งคอยระวัง คอยระวัง คอยระวัง จักสิระวังอันใดแหน่ เออ เหนื่อยหน่ายจิตใจพี่น้อง เห็นแล้วก็โอ้ย เฮ็ดจั่งใดบ้านเมืองเฮาคือมาเป็นแบบนี้ เนาะ